เอาละฮะ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมนะครับ LEME oD นะ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพา ไปตีบอสตัวใหม่กันนะครับ สงครามบอสกิจกรรม Return นะครับ อาบอเหรอ มันชื่อว่าอาบอเหรอ อาบอ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ ทีมที่ผมจะใช้ตีนะครับ ก็เป็นตี2 turn นะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็ขอพูดอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับว่า ในการตีบอสตัวนี้นะครับ วันหนึ่งนะครับ เราสามารถตีได้ 5 ครั้งต่อวันนะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้มันจะเขียนบอกนะครับ แล้วก็เราไปดูรางวัลกันก่อนดีกว่านะครับ นี่คือ Extreme นะครับ ถ้าเราได้กองทองนี่เราจะได้ 120 เลยนะ แต่ว่ามีโอกาสออก 10% นะครับ กองเงินนี่ 93 นะ โอกาสออก 30 นะ แล้วก็กล่องทองแดงนะครับ 78 อันนะ อันนี้ก็เป็นกุญแจ ที่ว่าเอาไปเปิดกิจกรรมใหม่นะ เมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้คือ ทีม ที่ผมจะมาใช้วันนี้ก็ จะจบ2 turn นะ ถ้าการ์ดดีนะครับ ถ้าการ์ดไม่ดีก็ ถึง3 turn นะครับ แต่ว่าผมลองเล่นมาแล้วนะครับ ส่วนมากอาจจบ2 turn นะครับ แล้วก็ของที่มีแลกในนี้นะครับ ก็จะมีของพวก เบลมอสนะครับ มีของเทพอสูรต้นกำเนิดนะครับ แล้วก็พวกเหรียญปลุกพลังนะครับ สร้อยคอตัวนี้ก็ดีนะเนี่ย UR เนี่ย พอดีตอนนี้ผมก็ขาดเลยดูดิ ผมเหลืออันเดียวนะ อย่างอื่นก็มีนะครับเพื่อน skin ของ โกเทอร์เขียวนะครับ พวกโกเทอร์นะครับ แล้วก็พวกวันนะครับ ก็การ์ด artifact นะครับ นี่นะ พวกนี้นะครับ ก็มาแลกกันได้นะครับ ก็นี่นะ อันนี้นะ เอาไปเปิดได้ของนะครับ แล้วก็ตรงพัฒนานะครับ ก็จะมีพวกนี้นะครับ พวกสร้อย SR นะครับ SSR นะ แล้วก็มีพวกอย่างอื่นนะครับ ตามนี้เลยนะ นี่ดูดิ นี่ พวกของอัพตัวนะครับ นี่ โอเคครับ ก็ไปดูทีมกันเลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะใช้ทีมไหนตีดีนะครับ ผมก็แนะนำเป็นทีมนี้เลยนะครับ ถ้าใครมีตัวเหมือนผมก็ ใช้ตีได้เลยนะครับ อันนี้คือจบ2 turn นะครับ ที่จริงบอสตัวนี้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มันก็ไม่ยากเลยนะครับ มันก็ง่ายนะ ปลาแซงนี่ตามปกติแล้วนะครับ เอามาเป็น damage ของเราอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เอามาเป็น damage นะ อันนี้ก็เอา passive นะครับ แล้วก็ บันแล็กนะเราก็เอาไปเป็น passive นะครับ อาหารไม่ต้องกินนะครับ ก็ได้นะ ก็สามารถจบได้2 turn นะครับ ขอแค่การ์ดป๋าขึ้น การ์ดตีเดี่ยวของป๋าขึ้น2 turn ทั้ง2 turn นะครับ ก็จบได้แล้วนะ ไปดูกันเลยนะครับ มันก็ง่ายนะครับบอสนี้ แป๊บๆนะครับ5เล่นได้5ครั้งแป๊บๆก็จบแล้วนะครับ สำหรับ2 turn นะ ที่จริงค่าทีมผมอะที่จริงมันไม่เยอะก็เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ของให้ บันแล้วก็อาร์เธอร์นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ รอดูนะครับจิ้ม นี่ครับวิธีการตีจิ้มไปแล้วก็ skill ตีหมูนะครับ แล้วก็เคลียร์การ์ดนะครับ เคลียร์การ์ดไปเลยนะครับ นี่คือจบ turn แรกแน่นอนนะครับ ดูดิ ดู skill จิ้มเดี่ยวของป๋าดิ อย่างแรงนะครับ นี่ดู ทีนี้ก็พวกตัวนี้ไม่ได้ใส่ของนะครับ ก็เลย เอาตี2ทีเลยนะ จะได้เพื่อตายชัวร์นะครับ โอเค ตายแล้ว turn ต่อไปนะครับ skip ไป นี่นะ การ์ดป๋าคือนี่ จบ2 turn แน่นอนนะครับ รอดู turn นี้ยิ่งบางนะ ผมรู้สึกว่า turn 2นี่ยิ่งบางกว่า turn แรกอีกนะครับ การ์ดป๋าใบเดียวก็จบได้แล้วนะ นี่ อันนี้ก็เป็นเท่ากับจบ2 turn แล้วนะครับ รอดูอย่างแรงนะ บอกเลย ป๋านี่ไปได้เกือบทุกที่จริงๆนะ หรืออาจจะไปได้ทุกที่จริงๆนะ ผมก็ไม่ ค่อยแน่ใจนะ เพราะว่าบางที่ป๋าอาจจะไปไม่ได้นะ นี่ ก็จบ2 turn นะครับ แล้วก็ได้กล่องทองแดงมานะ ได้78อันนะครับ ไปดูกันอีกตาหนึ่งกันนะแล้วกันนะครับ ตู้ใหม่นะครับ ถ้าใครไม่มีเพชรไม่พอนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ไปที่ร้าน ldo shop ได้นะครับ ร้านนั้นเขามี ขาย ID ดองเพชรด้วยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนก็ลองไป สอบถามดูได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โอเคมา สเต็ปเหมือนเดิมเลยนะครับ ปลาคนเดียวก็เกือบจะ ตายแล้วนะ แต่ว่า ถ้าผมรีด damage ให้ปลาได้เพิ่มอีกสักนิดนะครับ ผมว่าน่าจะจบได้ด้วยปลาตัวเดียวแล้วนะครับ มา ดูดิ การ์ดปลาขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็จบนะครับ2 turn อีกแล้วนะ โอเค นี่ กันไว้นะครับ เผื่อการ์ดปลาไม่ตายนะ แต่ว่าตายอยู่แล้วนะครับ ผมลองมาเยอะแล้วนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดู จบนะครับ นี่2 turn นะครับ แป๊บแป๊บ แป๊บก็จบแล้วนะครับ ไปอีกสักรอบแล้วกัน เพื่อได้กล่องทองให้ดูนะครับ เมื่อกี้ก็ได้กล่องทองแดงอีกแล้วนะ ได้78นะครับ เผื่อการ์ดปลาไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวลองเล่นไปอีกเรื่อยดูนะครับ ไปอีก โอเค อย่างนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค ก็ฟาดไป ตาย โอ้ไม่ตาย รอบนี้ไม่ตายนะครับ สงสัย skill ปลาไม่ติดคีนะ ก็เลย เลือดเหลือเยอะกว่าตามเมื่อกี้นะครับ โอ้ลิ้นพัน skip ไป นี่การ์ดปลาขึ้นอีกแล้ว ไม่รู้ดิ รู้สึกว่าการ์ด ปลาจะขึ้นดีมากนะครับ เดี๋ยวผมขอลองเอาดัต ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าดัตนี่ปิดได้หรือเปล่านะครับ โอเคมา อย่างนี้แล้วกันนะครับ ดัดปิดไม่ได้นะ เฮ้ย หรือว่าผมลืมใส่ของดัดวะ เดี๋ยวผมว่าผมลืมใส่ของดัดแน่เลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็จบ2 turn นะ โอเค จบแล้วนะครับ ถ้าการ์ดปลาขึ้นก็ไม่ต้องห่วงนะ 78อีกแล้วได้กล่องทองแดงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ว่าได้ใส่ของดัดหรือเปล่า แต่ไม่ต้องใช้ทีมนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ โอเคก็ใส่อยู่นะ แต่ว่าของไม่เยอะนะครับ พลังโจมตีป๋าผมนี่ 19,000 นะ ดัดนี่ 16,000 นะครับ ที่จริงถ้าผมรีด damage 20,000 นี่ น่าจะจบได้ turn เดียว ด้วยตัวเองนะ turn แรกครับ นี่ เอาตัวนี้มารีด damage นะ เห็นไหม ตัวนี้ไม่ได้ ตัวไหนอะ มีหรือเปล่า นี่นะครับ รีด damage 20,000 นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เพื่อนๆสามารถใช้ทีมอื่นได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นทีมนี้นะ ขอแค่ damage จัดจ้านก็จบได้แล้วนะครับ ถ้าผมแนะนำถ้าใครไม่มีปลาแสงก็ เอาดัต 3,000 ปีก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ดีว่า passive skill บอสเป็นยังไง ผมก็ไม่ได้อ่านนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ passive skill เดี๋ยวขอดูสักครั้งให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ อันนี้ ไม่มี คุ้มกัน อันนี้ก็ ยังไม่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้มีลด damage ที่ตนเองได้รับจากศัตรูที่ไม่ใช่ธาตุได้เปรียบ อ๋อ เพื่อนๆสามารถใช้ทีมเผ่านางฟ้าได้นะครับ ดูดิ เพิ่ม damage นะครับ 30% เลยนะ เพื่อนๆ อ๋อ ทั้งเผ่าเทพอสูรทั้ง เผ่านางฟ้าได้เลยนะครับ แต่ว่า ป๋านี่เป็นเผ่ามนุษย์นะ แต่ก็แรงนะครับ มันแรงในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับสำหรับป๋านะ เพื่อนๆสามารถใช้ทีมได้ปกติเลยนะ มันไม่มี fix นะ ก็แค่ใช้2ตัวนี้มาเพิ่ม damage ขึ้นอย่างมากก็พอแล้วนะครับ ก็สามารถจบได้ง่ายขึ้นแล้วนะ โอเคครับงั้นคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ